ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ howto นะครับจะแนะนำในเรื่องของ อุปกรณ์เติมลมยางที่ติดมากับรถนะครับอุปกรณ์เติมลมฉุกเฉินนะครับสำหรับใครที่ยางแบนหรือยางลมอ่อนอยู่ที่บ้านก็สามารถหยิบ เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ ขึ้นมาใช้ได้นะครับอยู่หลังรถ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับว่าการใช้อุปกรณ์เติมลมฉุกเฉินเนี่ยเป็นยังไงคุณผู้หญิงดูไว้นะครับว่าใช้ยังไงนะครับ สมมุติว่าล้อข้างนี้ลมมันอ่อนกว่ามาตรฐาน เราก็เปิดมันออกมา จะพบกับแบบนี้ ให้ดูก่อนนะครับนี่คือ หัวเติมลม ส่วนอันนี้ เอาไว้เสียบกับที่จุดบุหรี่นะครับเพื่อ เราต้องการไฟ เข้ามาปั๊ม ให้เกิดลมนะครับเราจะเอาเจ้าตัวนี้นะครับ เปิดฝาจุบลมออกมานะครับแล้วก็ มันจะมีเกลียวอยู่ข้างใน หมุนไปตามเกลียวเลยครับ พอเราไขไปสุดเนี่ยเราจะพบว่า มันจะวัดแรงดันลมยางที่มีอยู่ตอนนี้ว่าอยู่เท่าไหร่แต่อันนี้เราสมมุติให้ดูมันเป็นปกติอยู่นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ30 ปอนด์ นะครับ ถ้าเราต้องการเติมลมยางเพราะว่าลมมันอ่อน เราก็เอาอันนี้ ไปเสียบเข้ากับที่จุดบุหรี่นะครับ โอเค กรณีนี้นี่ต้องสตาร์ทเครื่องไว้ด้วยนะฮะ สังเกตว่าตัวนี้ จะมีสวิตช์ ก็เปิดสวิตช์เท่านั้นเอง มันจะตกใจนิดนึงฮะ เสียงปั่นลมมาทำงานนะมันจะตกใจนิดนึง ก็ โอเคเดี๋ยวปิดเสียงแป๊บนึง ก็เปิดสวิตช์เพื่อเติมลม ดู แรงดันลมยางนะครับจากเกจวัดเนี่ยว่ามันขึ้นไปเท่าไหร่จนถึง มาตรฐานแรงดันลมยางที่ยางไซส์เนี่ยต้องการนะครับแต่ถ้ายางแตกยางรั่วเนี่ยเขายังมี อีกตัวหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ให้ยางอะไหล่มาเขาก็จะให้ตัวน้ำยา อุดลมยางรั่วเข้าไปด้วยซึ่ง วิธีการก็เหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่า ตัว ปะยางตัวนี้เราก็เขาจะมีที่เติมลมอยู่ตรงนี้ หมุนออกเท่านั้น ปึ๊บ แล้วก็เปิดฝานี่นะครับ หมุนเข้าไป เท่านั้นเองง่ายๆก็ใช้งานเหมือนกันเลยเปิดสวิตช์ตัวน้ำยาตัวนี้มันก็จะไหล ไหลผ่านท่อนี้แล้วก็เข้าไปข้างในเพื่อที่จะไปอุด รอยรั่ว ชั่วคราวเท่านั้นนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะขับเพื่อที่จะไปร้านยาง ก็ขับช้าๆหน่อยนะครับไม่ต้องเร็วมากก็เพื่อที่จะไปปะยางอีกทีหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าทำชั่วคราวแล้วใช้ชั่วโคตรนะครับอันนี้ แนะนำไว้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่สงสัยว่า ทำไมรถเราไม่มียางอะไหล่แต่ให้ตัวนี้มาแล้วใช้ยังไงก็ใช้อย่างนี้แหละครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ